วันนี้วันที่ 22 วันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันตรุษจีน ประมาณเที่ยงกว่าๆ อันนี้เราจะได้รับชมสารคดีเรื่องหิมะตก ที่เมืองโคลัมบัส รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ปีแรกเลย ปี 2566 ปีนี้เป็นฝนหิมะตกครั้งแรกเลยนะ ขาวโพลนไปหมด ตกเยอะมากเลย ตกตั้งแต่ตอนประมาณตี 4 กว่าๆ นี่เราชมบรรยากาศที่เมืองโคลัมบัส รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ขาวโพลนไปหมด ต้นไม้ก็สวย ปีที่แล้วหนาว ลมแรง ปีนี้ นี่คือบรรยากาศเมืองโคลัมบัส รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา วัดเวียดนามเขาจะจัดงานตรุษจีน ตรุษเวียดนามก็เลยไม่ได้มีพิธีอะไรมากมั้ง เห็นเงียบๆ คงจัดข้างใน นี่เราดูต้นไม้ ตรงข้ามวัดโอก็เป็นห้องสมุด นี่เราชมต้นสนสวย นั่นน่ะ อันนี้รถเมล์วิ่งผ่าน วัดโอก็โชคดีมีรถเมล์วิ่งผ่านหน้า โอ้ นี่ต้นสโนว์แล้วเนี่ย ต้นหิมะ สวยงาม สวยงามนะ โอ้ ตกเยอะจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยอะ คิดว่ามันจะไม่ค่อยมีละ เราชมบรรยากาศของหิมะกันแล้วกัน ศิลปะ นี่ถ่ายทำโดยเอวังวาไรตี้ เดินไปนู่น ต้นไม้สวย รั้วก็สวย สวยงามแบบศิลปะ สโนว์ สินสโนว์โอไฮโอ พาชมวัดโอไฮโอธรรมาราม สหรัฐอเมริกา ขาวโพลนไปหมด แต่ดีที่ไม่หนาวมาก ถ้าเป็นองศาเซลเซียสก็ประมาณ 30 แต่ถ้าเป็น โอ้ย องศาฟาเรนไฮต์อ่ะ 30 แต่ถ้าเป็นองศาเซลเซียสก็ประมาณ 1 -1 ที่วัดโอธรรมาราม สินสโนโอไฮโอ โอ้ ก็สวยไปอีกแบบ ถ้าไม่หนาวนี่โอเคอยู่ ฉันเสร็จก็เตรียมตัวได้ออกกำลังกาย เอวังวาไรตี้ พาชม สวย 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 ถ้าพูดถึง นู่น โอ้